คือการที่คุณสองคนนั้นมีปัญหากันเต็มเต็มหนักหนักๆเรื่องของความไม่เข้าใจ แนวคิดประสบการณ์ อาจจะเป็นเรื่องของการให้คุณค่าในเรื่องบางเรื่อง มันมาเจอกันผลอกเข้าไป ไม่ประนีประนอมกัน มีจุดยืนที่ต่างกันคนละมุมมองปุ๊บปัญหาเกิดแล้วครับ แล้วถ้ายังคงเกิดเหตุการณ์นี้เป็นประจำเป็นปัญหาใหญ่ ที่ทำให้คนนอกใจกันได้ มนุษย์ รู้แล้วแต่ต้องการการได้เกียรติได้ศักดิ์ศรี ได้ความรู้สึกแฟร์ได้ความรู้สึกยุติธรรมเวลาที่มันเกิดการทะเลาะแล้วนะ มันเป็นความร้อนแรงทั้งคู่น้อยใจความ aggressive อารมณ์ทุกอย่างมันพลุ่งพล่านมากผมถามคุณง่ายๆ มีวิธีไหนที่เราจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองได้เร็วที่สุด ความเงียบ การเอาคืน feedback บางอย่าง ช่างมันไม่ทำอาหารให้กินแล้วแต่ก่อนทำให้ซักเสื้อซักผ้าให้แฟนหรืออะไรก็ตามเออแต่ก่อนให้เงินมันไม่ให้รู้ว่าเดือนนี้ช่างหัว เอาคืนมันเร็วที่สุดแต่การเอาคืนบางครั้งมันลามไปถึงเรื่องของการนอกใจด้วย มันเร็วที่สุดแล้วมันรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าเอาคืนได้หนักกว่าได้เจ็บกว่า สิ่งที่ได้จากการที่เขาทะเลาะกันเนี่ยคนนอกใจมันชอบเพราะอะไรปะ หนึ่งเขาได้สิทธิ์ที่จะทำความผิดหรือทำอะไรก็ตามที่เราไม่โอเคเพราะมันเป็นสิทธิ์ในการเรียกร้องความยุติธรรมสำหรับตัวเขาอย่างน้อยถึงแม้อีกฝ่ายไม่รู้แต่ตัวฉันรู้แล้วว่า เอาคืนแล้วในส่วนหนึ่ง รู้สึกได้ทันทีว่าเออเว้ยเราถือว่าเราได้รับความยุติธรรมระดับนั้นได้เกินด้วยรู้สึกเราชนะด้วยแม้ว่าวิธีมันยังไม่โอเคก็ตามแต่คุณอย่าลืมสิว่าคนเวลาโมโหมันมีสติไหมไม่มี โมโหว่าปืนยิงได้ไหมได้ฆ่าคนได้ไหมได้ และจะนับภาษาอะไรกับอีกแค่ไปนอกใจ เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้รับการชดเชยที่เหมาะสมโดยเฉพาะยิ่งคู่รักที่ไม่ไม่ได้เคลียร์กันแล้วก็ปล่อยสะสมเป็นระยะเวลานานยิ่งทะเลาะกันหนักๆบ่อยๆทีๆเข้าเนี่ยกลายเป็น mechanic มันเริ่มเดินเองแล้วเขาได้สิทธิ์นั้นฉันรู้สึกว่าฉันควรได้รับการเยียวยาการชดเชยอย่างที่สองคือเมื่อคุณทะเลาะกัน ไม่ว่าใครก็ใคร ต้องยอมห่างไม่ขอคุยตอนนี้คุยกันไม่ได้ไม่โอเคบางคู่หายไปครึ่งวันบางคู่หายไปสามวันหรือบางคู่เงียบกันไปเป็นอาทิตย์คนรักที่นอกใจคุณ เขาจับทางถูกเมื่อรู้สึกว่ามีโอกาสจากการที่ทะเลาะกันแล้ว เขาก็จะใช้โอกาสตรงนั้นเองไปนอกใจคุณได้ โดยไม่ยากเย็น เพราะเขารู้ว่าการที่เราต้องเงียบกันทั้งคู่คุณเองก็เงียบเขาก็เงียบมันเป็นเรื่องปกติของพวกเราการที่เขาจะไม่รับสายคุณไม่รับการติดต่อจากคุณเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉันต้องการ การเยียวยาหัวใจเพราะฉันไม่ต้องการคุยกับเธอเธอทำให้ฉันปวดหัวได้ทั้งสิทธิ์ได้ทั้งโอกาส แล้วฉะไหนเลย เราจึงควรจะทะเลาะ